สวัสดีค่ะ กระแตน้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่นกค่ะ
เอามื้อนี้น้องสาวเพิ่นมาเล่นนำค่ะพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นได้ปลาหมึกมาฝาก ก็เลยจัดปลาหมึกกระดองค่ะพี่น้อง ปลาหมึกกระดองย่าง
ตัวอ้วนๆใหญ่ๆเลยจ้า
เบิ่งพู้น โตแบบใหญ่ๆโอ้ยยกก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย อันได้น้ำจิ้มมาสองถ้วยเด้อค่ะ แล้วก็มีผัก
ผักแกล้ม
ผักอิหยังเกาะผักโหระพา
ผักโหระพา
<laughs> ผักโหระพากับผักกาดกรอบมากินกับ เอามาค่ะ มาแซ่บๆนำกัน
ค่ะ
เอาเว้าไปนำกินไปนำเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ
ยับเข้ายับเข้า
<laughs> อันว่าสิว่าน้องสาวนี่มาแต่ไสมาจากช่องไอ้
ฮักนก Channel
ฮักนก Channel อ่า
ค่ะ
อ่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะ จัดหนวดก่อน
จัดหนวดก่อน พี่กระแตบอกว่า ลองหนวดก่อน
โอ้ โอ้ยน้ำจิ้มก็เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง
มาจากมุกดาหารเลยค่ะนี่
พู้น
<laughs> อื้อหือ
หมึกกระดองก็มาจากมุกดาหาร <laughs> อืม
ตอนใหญ่ๆบิ๊กๆเลย
อืม
อืม เต็มปากเต็มคำเลยค่ะ
อืม
อืม
อืมไว้น้ำจิ้มบังบ่อืมน้ำจิ้มนี่แซ่บอืมน้ำจิ้มแซ่บดี
น้ำจิ้มมันแซ่บเนาะ
อืมอืม
ฝูงบินตำ
อืม
ฝูงบินตำมาจากมุกดาหารหรือเปล่าเนี่ย
อืม <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง <laughs> เมนูนี้แมงวันอืมอืมลมพัดอยู่ดอกเนาะ
น้ำจิ้มเด็ดแรง
แซ่บอืมบรรยากาศลมพัดแบบเย็นดีเลยอะ
คือจะได้เกี่ยวข้าวนี่เนาะค่ะเนาะ
เอาจั่งใด แม่นหน้านี้กำลังเกี่ยวข้าวว่าสิเอาเพิ่นไปเกี่ยวข้าวนำอยู่เด้อพี่น้องเพิ่นสิไปบุนี่
ไปเกี่ยวข้าวค่ะ กิน กินข้าวซะก่อนเด้อ สิไปเกี่ยวซอย <laughs> ขอกินนำซะก่อน
อืม
อืม กรุบๆเลยเนาะ
กัดเอาเลยกรุบๆเลย
อืม น้ำจิ้มจี๊ดแรงเนาะ
อืม
มาเห็นพี่กระแตน้อยค่ะพี่น้อง ตัวจริง
เห็นแล้วเป็นได
สวยน่ารักเด้อค่ะเด้อ
<laughs>
บ่กันต้องไว้หนวดหลายหลายแหละนี่
เอ้า มื้อนี้คือ อั่น มาเป็นพิเศษแท้ <laughs> อืม
ตัวใหญ่ๆเลย
พู้นน่ะ ตัวใหญ่แรงคักพี่น้องพู้นน่ะ อืม อืม
นุ่มๆเด้งๆเลย
บ่ทันได้โชว์ฝีมือตำให้กินเนาะ <laughs> จัดอย่างก่อน
ฝีมือขั้นเทพเลยล่ะ
เห็นว่าอิหยังก็แบบพอไปวัดไปวาได้ <laughs>
พี่น้อยเพิ่นว่าเปิดร้านอันนั้นเนาะ เปิดร้านส้มตำออนไลน์เดะนี่เนาะ <laughs>
อืม
โหระพาเข้ากันคักกับอันนี้น้ำจิ้มซีฟูดกับหมึก
แบบว่ามัน มันกลิ่นหอมเนาะ
แม่นค่ะ
กะ กับผักกาดกรอบอีก อู้ ผักกาดกรอบก็เอา
เข้ากัน
เอามา อั่น ไว้ทางใต้ <laughs> สิบังบังจักหน่อย เอาออกยากแหน่ อืม
อืม
จัดมาหลายตัวแรง กินเบิดบ่วะ <laughs>
กำลังเบิดคนละตัว
เพิ่นก็มาจากช่องฮักนก Channel เป็นน้องสาว เบิ่ง เบิ่งเอื้อย เอื้อยกับน้อง <laughs> เบิ่งหน้าตาเอาเด้อ
หน้าตาคือกันเลยค่ะ หน้าตาคือเอื้อยเลยค่ะ ใหญ่มานำกันแต่หากบ่ค่อยคือกัน <laughs> ผู้หนึ่งลูกแม่ผู้หนึ่งลูกพ่อบ่พี่
<laughs> เพิ่นมีโอกาสได้มาเล่นนำ
ค่ะ เขาว่ากับข้าวทางบ้านพี่กระแตน้อยแซ่บก็เลยมาค่ะ
อืม อืม
อืม
มีแต่อั่นฝูงบินต่ำอยากมากวนจักหน่อยเนาะ
มีตัวเดียว
<laughs> ตัวเดียวมากวน อืม
หวานหวานเด้งเด้งเนื้อปลาหมึก
เนื้อมันแบบ ยำกรุบกรุบอืม น่ะ อืม
เปิดกล้องปุ๊บมาปั๊บ <laughs>
อืม อืม ช่วยกันไล่ไปนี่ล่ะ บ่แม่นหยังมันมันบ่หลายตัวพี่น้อง ตัวเดียวมากวน อืม เอาแบบที่ถนัดโลดเด้อ <laughs>
กินเบิดก่อนพี่กระแตแล้วมื้อนี้
จัดเลย อืม ป๊าด คือมาอยู่ทางนี้ตัวใหญ่แท้พู้นน่ะพี่น้อง ตัวใหญ่แรง อือ เอาอันนี้ก่อน
เอื้อยใหญ่ต้องกินตัวใหญ่ใหญ่ค่ะ
แบบบ่หั่นเด้พี่น้อง ใส่แบบเป็นโตเลย
กินแบบคนอื่นเขากินแบบลูกทุ่ง ซุมเรากินแบบหมอลำซิ่ง
จ้ะ เอา <laughs> อืม
ถ้าว่าเป็นซกเล็กเป็นจุก็ต้องเป็นรถแห่
อืม ว่าแต่ว่ากินอยู่บ่จุ
ถ้าพี่พากินนกก็กิน
แต่ว่าบ่บ่แม่นสายจุปานใด
ซุมเราสายอิเล็กโทนแหม <laughs> บ่แม่นสายรถแห่
แม่น อืม แบบแซ่บเลย เพิ่นใส่อันอิหยังเกาะ กระเทียมเนาะ กระเทียมมันข้น
ไปซื้อปลาหมึกนำเพิ่น เพิ่นว่าน้ำจิ้มเด็ดก็เลยซื้อนำเพิ่น
อืม อืม น้องสาวเพิ่นได้ อั่น ปลาหมึกมาฝาก
อาหารทะเลว่ะ
อืม
ตำบักหุ่งอาหารทะเล
<laughs> ส่วน ส่วนมากจะมีตั้งแต่ อั่น ตำเนาะ
แม่นค่ะ
ในในอันนั้นเพิ่น
ส่วนมากทางช่องน่ะเฮ็ดแต่ตำให้กินค่ะ ระเบ้อก็มานำอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ระเบ้อหลับมื้อนี้ มาฮอดแล้วหลับเอาแก้วเลย
เลยบ่มี อืม มีตัวช่วย <laughs>
บ่ซั้นก็มาช่วยแหล้วนี่มักแท้เดะบ่าวระเบ้อนี่ค่ะ มีตัวเดียวเนาะมากวนเนาะ
แม่น
เพิ่นบ่นอนวันเนาะ
จักสิเฮ็ดจั่งใดวะ <laughs> หยุด
หนวดใหญ่แรง
หยุดไปแล้วก็ยังกลับมาอยู่ พู้น
อื้อหือ
คุเทื่อกินกับเพิ่นนี่กินบ่หลายเดะ ส่วนมากมีแต่เพิ่นกิน
กินกับอั่นบ่กำน่ะบ่คะ
บ่าวกำหลาย แม่น
มื้อนี้พี่ต้องกินหลายหลายพี่
อืม
อืม
อืม อ้าว ใส่เลย
แซ่บคือเก่าค่ะ
อืม มีฝูงนี่บินต่ำตัวเดียว กวน <laughs>
โพดเพิ่นอยากกวนเนาะ
อืม จัดการเรียบร้อย <laughs>
บ่บอกนำว่าจัดการวิธีใด
อืม แซ่บต่อตั่วบาดนี้
แซ่บ แซ่บคือเก่า
อืม ช่วงนี้เสียงรถเกี่ยวข้าววุ่นวันวุ่นวันอยู่ แต่ว่าอยู่ไกล ทางพุ่นเด้ ทางพุ่นเกี่ยวกันแล้วบ่
ส่วนมากเพิ่นใส่ข้าวนั่นค่ะพี่
หึ
ใส่ข้าวอิหยังเขาเอิ้นนะ
เขาใหญ่บ่
ข้าวงันข้าวใหญ่น่ะค่ะ
อืม
ไปลักหอบแต่ฟางเขาเจ้าแหละ พวกเขาเจ้าเกี่ยวข้าวดอนะ มาให้งัวกิน <laughs>
อืมเลี้ยงงัวนำติจ้ะ
แม่นจ้ะ เด็กเลี้ยงงัวค่ะนี่
โอ้ อืมเด็กเลี้ยงงัวในร่มบ่ <laughs> หน้าตาแหมมึงแหน่พี่น้องเลี้ยงงัวว่าซั่น
แผนกฮุบหญ้าให้งัวค่ะ หญ้าปลูกไว้ค่ะพี่น้อง
ว่ามันเป็นตากแดดเกี่ยว
คะแนนเกี่ยวก็น่าสิไปแต่เช้าเด้อ
อืม
เลี้ยงงัวคือกันนี่ล่ะค่ะ จักว่า
อยู่นี่ก็เลี้ยง
เห็นงัวเพิ่นงามงาม จักลอยงัวเพิ่นเมือนำเลย
เลี้ยงนานี่หั้นอยู่แต่ในคอก
บัดเกี่ยวข้าวแล้วพี่ก็เอาออกล่ามบ่คะ
แม่น
ทางบ้านนกน่ะเลี้ยงในคอกค่ะ บ่มีพื้นที่ล่ามเพิ่น
อืมนั่นแหละยามยามเกี่ยวข้าวออก
เลี้ยงไว้ในคอกแล้วหุบหญ้าให้น่ะค่ะ ฮอดเวลาก็ไปหุบให้
อืม
แต่เขาเจ้าว่าเลี้ยงแบบอันนั้นน่ะนะค่ะ ในทุ่งน่ะก็ม่วนเดะพี่
แม่นเอาไปปล่อย
แล้วก็ฟายเอาวิทยุอันหนึ่งอะนะ
ปล่อยเลี้ยง อืม
ยาวรอบนี้ เห็นเถียงใดสิเย็นเย็นก็ขึ้นไปนอนล่ะรอบนี้ งัวไปฮอดไสไม่รู้ <laughs>
อืมอืมหาผักก่อนพี่น้องติอืม
พี่น้องเพิ่นมามั้งค่ะ <laughs> เมื่อกี้นี่ไปแล้วตัวหนึ่ง
อืมมาอีกแล้วอืม
อือฮึ
เอาๆๆเอาหนวดก่อนบาดนี้พุ่นน่ะหนวดแบบหนวดใหญ่ๆโอ้สิใส่คำใหญ่เลย
ใช้คำตาสวดเลยค่ะ
ปาดบ่ได้บ่ได้เครื่อง <laughs> อืม แบบตัวใหญ่ๆ
กรุบกรุบนุ่มๆเลย
อืม กินได้บ่หลายตัวก็สิอันนั้นเลย <laughs>
ตัวใหญ่แรง
เหนียวติดมือ เป็นไงมากินกับพี่ <laughs> แซ่บบ่
แซ่บค่ะ มากินไก่ฮอดอันนี้เลยค่ะ
กัดโลดเด้อ มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
แม่น มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่ค่ะ
เป็นหยังมุมยาก <laughs> บ่บ่ได้จัดตัดมา
ตัวจริงเพิ่นน่ารักเด้อค่ะพี่น้อง ไผอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงย่างมา <laughs>
<laughs> แม่นบ่ <laughs>
พี่บ่กำก็ยังบ่ทันละเฒ่า พี่กระแตน้อยก็ยังหนุ่มหนุ่มอยู่ค่ะ
อืม แต่ว่าอายุห่างกันหลาย
กำลังสิบสี่กับสิบห้านี่ค่ะ
<laughs>
<laughs> ผ่านไปทางมุกดาหาร มื้อหน้าไปกินอันนั้นอยู่สะพานเนาะพี่
อยู่อยู่ตรงไหน
สะพานแน่นั่นน่ะนะ เขาเจ้าขายยำขายนั่นใต้สะพาน
อ๋อ
เป็นตาม่วนก็ค่ะ
โอ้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 
อืม
ตัวนี้จัดฉีกก่อน
<laughs>
<laughs> เอาไว้มีโอกาสก่อนเนาะ
มีโอกาสไปเด้อค่ะ ไปแวะเด้อค่ะ ทางมุกดาหารเด้อค่ะ
เดี๋ยวจะไปหา
ม่วนกุ๊บ <laughs> ผ่านไปแวะมาอยู่หั้นเนาะพี่เนาะ ช่วงนี้ก็ไปแวะได้พี่ สิพาไปเกี่ยวข้าวนำ
อยู่ <laughs> จะเอามาเกี่ยวเขา
เกี่ยวข้าวนำกัน สิต้มไก่ให้แม่สู่กิน <laughs>
บอกว่ามันจะอั่นขาสู่ไก่กิน
หาสู่ไก่กิน ขอนมักสู่ไก่กินเลยบ่พี่
<laughs>
หาสู่ไก่กิน
จัดเลยเด้อ
ลุยเลย เผ็ดล่ะบ่นะ
เออ
มีน้ำตาแล้วนะ
บ่
อย่าไห้เด้อพี่บ่กำสิไห้
อ๋อทางนี้พอเลยเด้
พอแล้วบ่พี่
จัดเลยจัดเลย
เจอซีฟูดเข้าไป <laughs> น้ำตาอยากไหลเลย แต่ก็แซ่บเนาะพี่เนาะ น้ำจิ้มซีฟูดเพิ่น
แซ่บ
แซ่บ
คือจั่งแบบว่ามันมันบ่เผ็ดแรงแต่ว่าอั่นมันมาได้จั่งใดบ่รู้ <laughs> เอ้า มื้อนี้น้องสาวเพิ่นก็มาเล่นนำก็ขอฝากกับพี่น้องแหน่เด้อค่ะ ช่องฮักนก Channel
ค่ะ
ช่องของไอ้บ่าวดำกับน้องนกเนาะค่ะ
ค่ะ
อ้าว มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลก์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อยกับน้องนกก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ